เฮ็ดกลับบ้านแม่นบ่ ทำกลับบ้านเนาะ กะเพราหมูกลับบ้าน 5 กล่อง แม่ไม้ใส่ โอ้ แม่ไม้มีเวียกอยู่เนาะ ใส่ถุงมือแล้วก็บี้ๆ ตรงนี้ เจ้าเงินให้เพิ่นเลยติเท้า
แล้วก็เอาตำมั่ว ตำระเบิด ตำเหลา
แม่มึงเดี๋ยวจัน เดี๋ยวให้แม่บ้านเขียนฉันให้ค่ะ เพราะแม่งง เอา สั่งเลยค่ะ สั่งเลยค่ะ
ตำมั่ว เออ ระเบิด ตำเหลา
เออ เออ เพิ่ม จ้า แล้วก็เพิ่มอันนี้ห้า เพิ่มกลับบ้านนะคะ ห้านะคะ
ทำเลย
มันเลิศและได้ติดมือกลับบ้านแม่นบ่คะ อำมาเลตระหำ
เออ วางเนี่ย ใส่กล่อง
เออ ใส่กล่อง อันนี้ไปปิดด้วย ปิดให้แม่ด้วย กะเพราหมูทั้งนั้นนะคะ สอง ห้านะคะ ห้ากล่องนะคะ ห้ากล่องนะคะ ห้ากล่อง นี่ต้องใช้นี้ เลิศปะคะ มาเคี้ยวๆ แม่หอยกะแซ่บดู จ้า เอามาเลยจ้า มาตีค่ะ มาตั้งบ้านกัน เปแวงหน่อยพุ้นเนาะ ตำแซ่บเพราะว่าแม่หอยใส่ผงชูรสหลาย จ้า อีหลีตัว ฉันบ่แพงอีหลีตัวแม่ จ้า บ่มักได้เพิ่นเฮ็ดมาให้เฮากินคักเนาะ ผงชูรสเนาะ เออ แม่หมายซอยอันซอยบักแตงให้แหน่เด้อค่ะ ใส่ข้าวกล่องค่ะ ใส่อันละอันนั้นไป ห้ากล่อง เออ ปะลีตะดาปะดาตะดา ฟงจะหีของ เหลืออะไร เหลืออะไร โอ๊ย ไป แม่จันทำเสร็จยัง